ไม่กินปลา
เออโมโมเขามองอยู่เนี่ยตัวนี้เขามองหนูอยู่อ่ะ
เนี่ย
เออตัวนี้หนูไม่ป้อนเขาสักที เขาก็รอหนูอยู่เอ้ยตัวนี้ยื่นคอมาแล้วลูก
เนี่ย อะไรนะ
เนี่ยตัวนี้ยื่นคอมาแล้วเนี่ย
จริงเหรอเฮ้ยของนี่ ตัวนี้ตัวที่มาใกล้ๆอันนั้นหนู นี่มันชอบกินบ่อยเฮ้ยปลาจะหมดแล้ว เออมันจะหมดแล้ว มันจะหมดแล้ว เฮ้ยไอ้หนอ โอ้ยยืดจะตาย
เอ้ย
เฮ้ย ทำได้ตัวเล็กด้วย ตัวใหญ่นี่ไอ้ตัวเล็ก ตัวเล็กชอบตัวเล็กดื้ออ่ะเอ้ยตัวเล็กไม่กินอ่ะ
มันดื้ออะลูก
ไม่รอตัวนี้
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้พยายามตะเกียกตะกายแล้วลูกเห็นไหม
เนี่ยเอา เอา เฮ้ยโอ้ปลาตัวตัวใหญ่ เนี่ย เนี่ย เฮ้ยหนูว่าหนูหนูว่าหนู นี่นะ นี่นะ
โอ้นี่คอยาวเลยลูกเฮ้ย
เนี่ย นี่ไง จะได้ปลาร้าหมดแล้ว
โอเค